สวัสดีครับผม ผู้ที่ subscribe และติดตามทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันและหนึ่งตัวนะครับในการ รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรแย็คนะครับแย็คขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ผมจัดให้เป็นแย็คขนาดเล็กนะฮะ คำว่าแย็คนะครับต้องแยกก่อนนะระหว่างแย็คกับสว่านกระแทกนะครับคำว่าสว่านกระแทกคือเป็นสว่านที่มีระบบกระแทกนะครับสามระบบคือเจาะและกระแทกแล้วก็กระแทกอย่างเดียวอันนั้นคือสว่านกระแทกนะครับ อันนี้คือแย็คนะฮะแย็คขนาดเล็กคือเจาะไม่ได้นะฮะใช้สกัดได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สินค้าของ Bosch นะครับ Bosch ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น GSH500 นะครับ 1025 วัตต์ ตัวนี้ 2,750 รอบนะ 2,750 ต่อวินาทีนะครับ ดอกใช้ได้ประมาณ 17 มิลนะฮะ 17 มิลคือดอกตายตัว แต่ตัวเนี้ย มัน make in China ก็คือผลิตในประเทศจีนนะครับ แต่ถามว่าจีนมีปัญหาไหม ก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าจีนสินค้าดีๆก็เยอะนะครับ หลายๆตัว และอย่างหนึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของ Bosch ผมว่าก็น่าจะโอเค ตัวนี้นะครับ ราคาเบามาก ราคาไม่ถึงหมื่น ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับ คือ ถ้าบุคคลทั่วไปหรือ จะซื้อไปเก็บงานเนี่ยซื้อไว้ได้เลยนะครับ ไม่ได้แพงไม่ได้โหดร้ายมาก แถม ดอกก็ราคาถูกด้วยนะฮะ ดอกนี่ราคาใกล้เคียงกับดอกสว่านกระแทกเลยล่ะนะครับ แต่อันเนี้ยมันอายุผมใช้มาแค่ประมาณ2ปีนะครับ2ปี แต่สภาพมันจะเยินหน่อย <laughs> อ่ะก่อนจะเปิดให้ดู การรีวิวนะครับ ตัวเนี้ยผมใช้อย่างที่บอกผมใช้มา2ปี ผมก็ว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดี เลยมาทำการรีวิวให้ดูนะครับ เผื่อใครที่กำลังมองแนวทางในการซื้อแย็คว่าจะซื้อเล็กกลางใหญ่นะครับ จะซื้อตัวไหนดีแล้วซื้อยี่ห้อไหนดี ผมใช้ตัวนี้แล้วผมว่ามันดี ก็เลยมารีวิวนะครับ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าตัวอื่นดีก็ลองพิจารณาดุลพินิจรอบเครื่องจำนวนราคา แต่ที่สำคัญนะฮะพิจารณาจากความจำเป็นของตัวเราก่อนว่า เราจะเอาไปทำอะไรนะครับ เราจะเป็นจะต้องซื้อแพงไหมจะต้องซื้อตัวใหญ่ไหมอันนี้เราพิจารณากับสิ่งที่เราต้องใช้ก่อนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ การซื้อเครื่องมือช่างผมแนะนำให้ซื้อ ยี่ห้อที่มันเป็นตลาด อะไรก็ได้ที่เป็นยี่ห้อตลาด Bosch มากิต้าฮิตาชิแม็กเทคอะไรอีกหลายๆยี่ห้อ ยี่ห้อตลาดคือยี่ห้อที่มันมีศูนย์ รองรับในการซ่อมกรณีพังนะครับ ลองเลือกดูก่อนอ่ะวันนี้ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะสภาพเยินๆหน่อยนะฮะอันนี้คือตัวนี้จะใช้หนักมากเพราะมันเป็นแย็ค ที่ขนาดเล็กนะฮะ ผมก็จะใช้งานกันประเภท เกลื่อนกลาดนะฮะ คือไม่รู้ล่ะแย็คพื้นบางๆหรือสกัดผนังอะไรเงี้ยกำแพงก็จะใช้อย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับส่วนมากผมจะใช้เป็น แย็คตกแต่งซะมากกว่า คือเขาตกแต่งคือ กระเบื้องที่ปูพื้นไว้สัก เซนครึ่ง2 เซนนะครับใช้ในการสกัดออกนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเบาเวลาเรายกนานๆเนี่ยเป็นวันเนี่ยมันเมื่อยนะครับหรือบางทีถ้าเราจำเป็นจะต้องสกัดกระเบื้องผนังพื้นที่ที่มันแคบๆอะไรก็ช่างที่เราจะต้องยกมันไว้อย่างเงี้ยนานๆนะครับ ผมก็จะมีวิธีการ ใช้ตัวนี้ในการแยกแล้วก็คือใช้อุปกรณ์ร่วมการเอาเชือก เนี่ย มัดเลยแล้วก็ห้อยสะพายบ่านะครับเหมือนกับเราสะพายปืนมันก็จะทำให้เราไม่เมื่อยและทำงานได้นานขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ การทำงานกับเครื่องมือนะครับอย่างที่บอกถ้า ไม่ผิดประเภท นะ ไม่ฝืนกันจนเกินไปนะครับ น้อยๆอยู่ได้เป็นปีนะครับตัวนี้นะ ไม่ต้องตัวนี้หรอกหลายๆตัวก็อยู่ได้เป็นปีนะครับตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานก็คือง่ายนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กไฟกดสวิตช์เจาะได้เลยนะฮะตัวนี้ก็คือสวิตช์สำหรับการกดปิดและตุ่มด้านบนสำหรับล็อกนะฮะคือล็อกให้เครื่องมันทำงานตลอดนะฮะแต่โดยส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะครับคือจะแยกเป็น step <laughs> นะครับดอกนะฮะก็เหมือนกัน ตอนซื้อมาเนี่ยโดยส่วนมากเขาจะแถมเป็นดอกปลายแหลมมานะครับดอกปลายแหลมคือไม่ค่อยได้สันทัดสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะผมไม่ชอบที่มันติดเนี่ยผมเจาะผนังเจาะพื้นเจาะกำแพงก็ช่างเจาะอิฐแดงก็ยังติดเลย ผมก็เลยไม่ค่อยสันทัดมัน นะฮะผมก็เลยจะชอบตัวนี้ ตัวนี้ซื้อใหม่ก็ราคาไม่เกินพันนะครับราคาใกล้เคียงกับดอกที่ใส่สว่านกระแทกนะฮะจะใกล้ๆกันเลยนะฮะ ดอกใหญ่กว่าแต่ราคาใกล้กันนะดอกสว่านกระแทกเนี่ยถ้าเป็นตัวแยกอย่างเงี้ยนะแพงนะครับโอ้เคยไปซื้อมาแทบไม่อยากซื้อเลย แต่อย่างว่าคุณภาพมันตามราคานะครับ อ่ะพูดมากไปแล้ว วิธีการใช้งานนะครับก็คือดึงตัวนี้นะครับลง นะครับแล้วก็ดอกใส่ไป นะฮะ ให้มันแน่นนะครับถ้าเราดึงออกดึงขึ้นเนี่ยมันไม่หลุดก็แปลว่าอยู่แล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะแต่ตรงนี้มันเป็นหัวยางนะครับเวลาใช้ก็ระวังแบบมันเพิดไปโดนจะเป็นรอยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ step การใช้งานของผมและร้านผมนะฮะยิงเจาะเป็นชุดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มันพังเพราะผมเองนะฮะ คือมันทำงานใกล้กันก็เลยอาจจอบฟันนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนกันแล้วกัน การเตือนด้วยความหวังดีของ พี่ๆเพื่อนๆช่างนะครับการทำงานพื้นที่ใกล้กันและมีสายไฟวางบนพื้นเนี่ย นะครับหนึ่งระวังไฟรั่วและสองไอ้การที่จะเอาจอบมาฟันเนี่ย เรารู้ว่าเรากะว่าจะไม่ให้โดนแต่มันโดนว่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความระมัดระวังนิดนึงถ้าฟันไปเนี่ยโอเคโดนสายที่ไม่มีไฟก็โอเค แต่ถ้าโดนสายที่มีไฟแล้วดันเป็นจอบที่ด้ามเหล็กนะครับอันตรายสูงนะครับเพราะฉะนั้นระวังกันหน่อยโดนสองรอยเลยฮะ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายเสียบปลั๊ก นะครับ ตัวนี้รอบมันจะถี่หน่อยนะฮะเสียงจะแบบจี๊ดๆนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะคิวบิกเรานะฮะ เราก็ใช้เนี่ยแหละเจ้าคิวบิกเนี่ยแหละทรมานมันเข้าไปนะฮะ ตัวนี้นะครับอันที่จริงคือไม่ได้ใช้หนาเท่านี้อันนี้มาสาธิตการเจาะเฉยๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะเจาะไม่ค่อยอยู่ อย่างนี้แล้วกันนะครับเจาะตรงๆลงไปให้จิกอยู่แล้วก็สกัดออกด้านข้างนะครับ แล้วก็เอียงออกนิดนึงนะครับ เจาะตรงๆพอไม่เอาแค่สักทีสองทีพอมันจิกอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอียงออกด้านข้าง ครับ ครับถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยนะพี่ ว่าสมมุติว่ามันเป็นคานนะครับเราก็สกัดซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนกับเราฟันไม้อะออกทีละฝั่งทีละฝั่งจนหมดนะครับอย่าไปอัดจากข้างใดข้างหนึ่งจนแบบจะเอาให้มันทะลุอะครับ คือผมคิดว่าการทำงานมันจะไม่คุ้มกับ กำไรที่เราได้สมมุติไปเหมางาน แย็คคานสักตัวหนึ่งนะฮะ ผมให้เลยนะไม่มีใครจ้างเราเกิน600ไม่มีแน่ๆนะฮะถึงมีก็ยากคานหนึ่งตัว600สมมุติซวยจะจัดเลยยังไม่หมดตัวเลยไอเนี่ยพัง ยังไง600มันไม่พอซ่อมนะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำซ้ายขวาซ้ายขวาร้อนหยุดร้อนหยุดหรือไม่ก็ถ้ามีตังค์หน่อยก็คือสำรองไว้2ตัวร้อนเปลี่ยนแค่นี้เองนะครับงานก็จะไม่หยุดงานจะเดินเรื่อยๆแต่เครื่องมือจะไม่พังนะฮะ ก็จะบอกสลับกับซ้ายขวานะ ค่อยๆสกัดอย่างนี้นะครับ บางท่านนะฮะแล้วแต่เทคนิคใครเนาะอันนี้เทคนิคที่ผมใช้แล้วเครื่องมือมันอยู่นานไม่พังบางท่านคือจะเจาะปื๊ดไปเลยก็ได้อันนั้นไม่ว่าแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับโดยส่วนตัวจะเจาะอย่างนี้นะครับช่างที่อยู่ในร้านหรือคนที่ทำงานร่วมผมจะต้องเจาะวิธีนี้เพราะเครื่องมือผมเนี่ยลงทุนไม่เกินหมื่นก็จริงอ่ะโอเคสมมุติถ้าเดือนหนึ่งผมพัง2ตัวสมมุติเลยนะแต่อย่าให้มันเกิดแล้วกันสมมุติมันพัง2ตัวนะครับผมก็ต้องเสียเวลาไปซ่อมหรือถ้าซ่อมไม่ได้ผมก็ต้องซื้อใหม่แปลว่าเดือนนี้ผมเสียอย่างน้อย 15,000แปลว่า 15,000 ผมเสียฟรีๆนะครับแต่ถ้าบังคับให้ช่างเราหรือตัวเราทำงานแบบอย่างเงี้ย มันช่วย save เครื่องมือเราได้นะครับ พี่ช่างคนไหนก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันเนาะเผื่อถ้ามันได้ผลก็ดีใจด้วยหรือถ้าไม่เห็นด้วยก็อย่าว่ากันผมไม่ได้ว่าอะไรเนาะเป็นการแนะนำเทคนิคส่วนตัวนะครับ วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แย็คขนาดเล็กนะครับอันนี้คือน้ำหนักเบานะฮะ สำหรับใครที่จะหาซื้อใช้นะครับ ยี่ห้ออื่นก็ดีนะครับแต่ตัวนี้ผมซื้อมายี่ห้อนี้ก็เลยมารีวิวนะครับ ไม่ได้แนะนำไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ชี้นำทางนะฮะว่าจะต้องซื้อตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็คือจบเพียงแค่นี้นะฮะเป็นการรีวิวเจ้า Bosch GSH 500นะครับ 1025 วัตต์ออกเสียงยากมากเลยภาษาอังกฤษนะ <laughs> sanim nouw Channel นะครับใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วเป็นกำลังใจกันก็จะทำอะไรให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะอย่างที่บอกช่องผม สาระมีน้อย <laughs> แต่ไร้สาระไปเรื่อยครับผม สวัสดีครับผม